ทุกคนเคยท้อ ทุกคนเคยหมดหวัง ทุกคนเคยสิ้นหวัง ทุกคนเคยหมดกำลังใจ เคยไหมที่ครั้งหนึ่งเคยรู้สึกว่าชีวิตไม่มีความหมาย เคย บางครั้ง นะอาจจะคิดว่าชีวิตของเรา ไม่มีคุณค่าอะไรเลย หรือบางครั้งอาจจะคิดน้อยใจตัวเอง หรือบางครั้งอาจจะนำตัวเองนั้นไปเปรียบกับคนอื่น โดยที่ ปล่อยให้ชีวิตของคนเรานั้น นะ เป็นไปตามคำพูดของคนอื่นบ้างก็มี เพราะฉะนั้น วันนี้ จะนำสิ่งดีๆกำลังใจดีๆมาเล่าสู่กันฟัง นะกับ9กำลังใจที่ฟังกี่ครั้งก็ไม่เบื่อ เพื่อจะได้เสริมเป็นภูมิต้านทานให้กับทุกคนทุกท่านได้มีกำลังใจในการใช้ชีวิตและดำรงชีวิตได้อย่างมั่นคงสืบไป เพราะฉะนั้นเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมๆกัน กำลังใจทั้ง9อย่างนั้น นะอาจจะเป็นแรงผลักดันหรือเป็นกำลังใจให้กับทุกคนทุกท่านได้ ไม่มากก็น้อย นะอยู่ที่เราทุกคนทุกท่านจะเลือก ใช้และปฏิบัตินั่นเอง กำลังใจทั้ง9อย่างนั้นมีอะไรบ้าง กำลังใจข้อที่1ก็คืออย่ากลัวการเริ่มต้นใหม่แล้วก็อย่าแคร์สายตาใคร นะตราบใดที่เรายังหายใจด้วยจมูกของเราเอง นะ คืออย่ากลัวการเริ่มต้นใหม่และอย่าแคร์สายตาใครก็หมายถึงว่าอย่าใช้ชีวิตให้เป็นไปตามอย่างที่เขามอง อย่าให้เป็นอย่างที่คนอื่นเขามองเขาอื่นเขาว่าอย่างไรเขามองอย่างไร ก็ไม่ต้องไปสนใจใช้ชีวิตในแบบของเราแค่ไม่เดือดร้อนคนอื่นก็พอแล้ว ตราบใดที่เรายังหายใจด้วย จมูกของตัวเราเอง กำลังใจข้อที่2คนอื่นไม่ให้โอกาสเรายังไม่น่ากลัวเท่ากับ เราไม่ให้โอกาสตัวเอง อย่าไปปิดกั้นโอกาสของตัวเอง ใช้ชีวิตในแบบของเรา นะให้โอกาสตัวเองเสมอเพราะคนเรามีโอกาสผิดพลาดกันได้ทุกคนและมีโอกาสผิดพลาดหลายๆครั้ง เพราะฉะนั้นอย่าไปลงโทษตัวเองต้องให้ โอกาสตัวเองอยู่เสมอ กำลังใจข้อที่3นะกระจกไม่เคยดูถูกใคร มีแต่คนที่ไม่มั่นใจที่จะดูถูกตัวเอง เพราะฉะนั้นอย่าหมิ่นประมาทตัวเองอย่าไปหมิ่นในความสามารถของตัวเอง อย่าปิดกั้นความสามารถของเราอย่าไปดูถูกตัวเองว่าทำไม่ได้หรือทำไม่สำเร็จให้กำลังใจตัวเองเข้าไว้ กำลังใจข้อที่4 คนฉลาดไม่ใช่คนที่ชนะการโต้แย้ง แต่คนฉลาดจะประเมินสถานการณ์ว่าเวลาไหนควรพูดเวลาไหนไม่ควรพูด นะเพราะฉะนั้นข้อที่4นี้นะคิดง่ายๆเลยว่า นะให้รู้จักกาลเทศะในการพูดนะพูดทุกคำที่คิด นะ อย่าพูดทุกคำที่คิดนะแค่นั้นก็พอนะแล้วก็ให้คิดทุกคำที่พูดก็แล้วกัน <coughs> กำลังใจข้อที่5คนที่ใช้ชีวิตคุ้มค่าคือคนที่ได้ทำ ในสิ่งที่อยากทำไม่ใช่เพราะได้ทำในสิ่งที่คนอื่นอยากให้ทำ เพราะฉะนั้นอย่าให้คนอื่นมาบงการชีวิตของคนเรา นะ บอกใช้ชีวิตให้คุ้มค่า คือได้ทำในสิ่งที่เราอยากทำนะไม่ใช่ว่าทำเพราะว่าคนอื่นอยากให้ทำ นะ เพราะฉะนั้นทำไปเถอะนะทำตามใจเราทำตามที่เราถนัดทำตามที่เราชอบ แค่ทำแล้วไม่เดือดร้อนคนอื่นนะแค่นั้นก็พอ นะกำลังใจข้อที่6อย่าเป็นคนเก่งที่แล้งน้ำใจ นะจงเป็นคนธรรมดาทั่วไปที่มีน้ำใจและไม่เห็นแก่ตัว นั่นเอง เป็นคนเก่งถ้าแล้งน้ำใจก็ไม่มีความหมาย นะจงเป็นคนธรรมดานะเป็นคนธรรมดาแล้วนี่แหละนะแต่เรามีน้ำใจอ่ะนะเอาน้ำใจไมตรีเข้าแลกกันนะไม่เห็นแก่ตัว นะก็เป็นที่รักนะเป็นที่รัก กับคนรอบข้าง นะและในสังคม นะเท่านี้ชีวิตเรานะให้กำลังใจตัวเองไปนะ <coughs> กำลังใจข้อที่7นะมองปัญหาให้เหมือนกับเม็ดทราย แม้จะมีเยอะมากมายแต่เม็ดทรายก็เล็กนิดเดียว นะ เพราะฉะนั้นอย่าไปมองปัญหาว่ามันเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโต นะจนเกินความสามารถของคนเราที่จะนะแก้ไขได้นะ กำลังใจให้กำลังใจตัวเองว่ามองปัญหาให้เหมือนกับเม็ดทราย นะ ถึงจะมีเยอะมากมายนะแต่เม็ดทรายก็เล็กนิดเดียว นะกำลังใจข้อที่8ไม่มีใครดีเลิศนะหรือ perfect นะ เพราะขนาดดินสอยังต้องมี ยางลบ นะอันนี้คิดง่ายๆนะไม่มีใครดีเลิศหรือ perfect ไปทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่มีใครที่ว่าแบบว่าจะ เขาเรียกว่าครบสมบูรณ์แบบ 100% ไม่มีนะไม่มี ในโลกนี้ไม่น่าจะมีนะอาตมาคิดว่าไม่น่าจะมีไม่มีหรอกนะคนที่จะดีเลิศแล้วก็ perfect ไปทุกอย่างคนที่จะ มีครบสมบูรณ์ 100% ไม่มีนะไม่มี ชีวิตแต่ละชีวิตจะต้องมีจุดด้อยจะต้องมีส่วนขาดเพราะฉะนั้นนะให้กำลังใจตัวเองให้ดีมากเลยข้อนี้นะคือไม่มีใครดีเลิศแล้วก็ perfect ไปหมดทุกคน นะเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปเกรงกลัวอะไรไม่ต้องไปย่อท้อต่ออะไรเขาทำได้เราก็อาจจะต้องทำได้เหมือนกัน นะจุดหมายเหมือนกันแต่วิธีทำอาจจะต่างกันก็ได้เพราะความถนัดของเราคนไม่เหมือนกัน นะกำลังใจข้อสุดท้าย นะใครจะดูถูกเราก็ปล่อยให้เขาดูถูกไป นะ แต่จงท่องให้ขึ้นใจว่าเราจะไม่ดูถูกตัวเองก็พอ นะ เพราะฉะนั้นกำลังใจ9อย่างนะ จำให้มั่น คือมันสร้าง นะมันสร้างกำลังใจให้ตัวเองทั้ง9อย่างเนี้ยนะ อย่ากลัวการเริ่มต้นใหม่แล้วก็อย่าแคร์สายตาใครนะตราบใดที่เรายังหายใจโดยจมูกตัวเองนะคนอื่นไม่ให้โอกาสเราก็ยังไม่น่าเศร้าเท่าเราไม่ให้โอกาสตัวเอง กระจกไม่เคยดูถูกใครมีแต่คนที่ไม่มั่นใจดูถูกตัวเอง คนฉลาดไม่ใช่คนที่ชนะการโต้แย้งนะแต่คนฉลาดจะประเมินสถานการณ์ว่าเวลาไหนควรพูดเวลาไหนไม่ควรพูด 5นะคนใช้ชีวิตคุ้มค่าคือคนที่ได้ทำในสิ่งที่อยากทำไม่ใช่ทำเพราะในสิ่งที่คนอื่นอยากให้ทำนะอย่าเป็นคนเก่งที่แล้งน้ำใจแต่จงเป็นคนธรรมดาทั่วไปที่มีน้ำใจและไม่เห็นแก่ตัว อย่ามองปัญหาให้เหมือนกับเม็ดทรายนะถึงจะมีเยอะมากมายแต่เม็ดทรายก็เล็กนิดเดียว ไม่มีใครดีเลิศหรือ perfect หรอกเพราะขนาดดินสอยังต้องมียางลบ ใครจะดูถูกเราก็ปล่อยให้เขาดูถูกไป เราจะไม่ดูถูกตัวเองเพราะฉะนั้น มันให้กำลังใจตัวเองเยอะๆให้กำลังใจตัวเองมากๆให้มันเกิดพลัง นะให้มันเกิดพลังให้ใจของเรานี่พองโต นะให้รู้ว่า เรา มีความสามารถเรา นะ ไม่มีใครที่จะเก่งมาตั้งแต่เกิด นะเพราะฉะนั้นคนเรามีสิทธิพัฒนาและ พบความสำเร็จได้โดยไม่ยากนั่นเองเพราะฉะนั้น ฝากทุกท่านทุกคนเอาไว้นะให้เป็นกำลังใจกับตัวเองก็แล้วกันมันสร้างกำลังใจให้ตัวเองเยอะๆนะทุกคนทุกท่านนะขอความสุขความโชคดีจงมีแก่ทุกท่านทุกคนก็ขอเจริญพร